ส่องกระจกแล้วดูตามอาจารย์คิ้วที่เราสักมาตอนนี้สีอะไร ถ้าใครที่สักมาแล้วคิ้วยังสีเดิมอยู่ ดีใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เหมาะกับคนที่คิ้วแดง เขียว และเทา สีที่สักไปนานๆแล้วจางออกเฉดต่างๆ ตามนี้เกิดจากอะไร จะอธิบายให้ฟังต้นกันที่สีแดงค่ะ เกิดจากสาเหตุหลักๆสองอย่างนี้ สาเหตุแรกก็คือช่างพยายามทำคิ้วให้ออกน้ำตาลค่ะ โดยการใส่สีแดงลงไป ในการใช้สีแดงผสมกับสีน้ำตาลเข้มหรือสีน้ำตาลดำนะคะ ออกมาก็จะเป็นโทนอมน้ำตาลค่ะ ซึ่งเป็นไปตามหลักการของการผสมสีนั่นเอง ซึ่งเทคนิคเหล่านี้นะคะ ช่างสักตัวหรือการใช้สีในสมัยก่อน ที่ยังไม่ได้มีเฉดสีเยอะเหมือนในสมัยนี้ ช่างนิยมใช้กันค่ะ สาเหตุที่สองนะคะก็คือเทคโนโลยีนะคะใน ห้าถึงสิบ ปีที่แล้วนะคะ สีที่เรามักจะใช้กันเป็นสีเชื้อน้ำมัน และมีการผสมไอรอนออกไซด์หรือธาตุเหล็กลงไปค่อนข้างเยอะทำให้มีการเกาะผิวได้ดี แต่ข้อเสียคือเวลาที่สี fade แล้วนะคะไอรอนออกไซด์ตัวดีก็ไม่ออกจากผิวไปค่ะ เลยทำให้การเอาสีแดงออกต้องพึ่งการเลเซอร์ หรือการใช้น้ำยาดึงสีค่ะ ถัดมาก็คือคิ้วสีเทาค่ะ หลักๆนะคะ สีเทาเกิดจากการที่ช่างกลัวคิ้วแดงค่ะ จากปัญหาแรกเลยนะคะ ก็เริ่มใช้สีที่มีความดำขึ้นค่ะ มีความเข้ม พอสีมีความดำเข้มเมื่อ fade แล้วไม่มีประกายของความเป็นแดงหรือเหลืองเลย ก็ทำให้คิ้วออกเทาค่ะ และสุดท้ายก็คือคิ้วเขียวนะคะ ส่วนใหญ่มักเกิดจากการสักแบบใช้สีสักตัวค่ะ สีสักตัวที่มีความดำมากๆ หรือการสักคิ้วที่ลึกเกินไปทำให้มีการแตกของสีใต้ชั้นผิวค่อนข้างเยอะนะคะ หลังจากที่มีการ fade ออกไป ผสมกับ undertone ผิวของคนเอเชีย ก็จะทำให้คิ้วที่อยู่นานเกินไปเหล่านี้กลายเป็นสีเขียวค่ะ หรือช่างบางคนนะคะ มีการใส่สีน้ำตาลนะคะ ของคิ้วที่มีอมสีน้ำเงินเยอะเกินไปก็ออกเขียวได้เช่นกันค่ะ การ fade ของสีทั้งสามเฉดนี้นะคะ อาจจะเป็นทางตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ รวมไปถึงเทคโนโลยีในสมัยนั้นค่ะ ซึ่งก็ดีที่สุดณสมัยนั้นแล้ว ปัจจุบันนะคะ สีหรือ pigment ที่เราใช้มีการวิวัฒนาการไปค่อนข้างดีขึ้นมากๆนะคะ โดยของสถาบันของเราใช้สีทั้งมาตรฐาน ยู เอส เอ แล้วก็มาตรฐานเยอรมันค่ะ ซึ่งสีและเทคนิคที่ทางสถาบันของอาจารย์ใช้นะคะ จะเป็นการสักแบบกึ่งถาวร มีอนุภาคสีที่เล็กสักชั้นตื้นทำให้การ fade ของสีหรือการสลายไปค่อนข้างเป็นไปตามธรรมชาติไม่อยู่นานจน สิบถึงยี่สิบ ปีเหมือนสมัยก่อนค่ะ รู้สาเหตุของการ fade เป็นสามสีดังนี้แล้ว อยากจะแก้ไขหรือรักษานะคะ สามารถศึกษาจากวิดีโอต่างๆที่อาจารย์ลงไว้ให้ดูนะคะ รวมไปถึงนะคะ สามารถทักทางลิงก์หน้าโปรไฟล์เพื่อปรึกษาเพิ่มเติมเป็นการส่วนตัวได้นะคะ